ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญรวมทั้งวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเรานะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องสำคัญมากๆ ซึ่งผมเคยรีวิวอยู่บ่อยๆนะครับ แต่เหรียญนี้ก็เป็นคนละเหรียญกับที่รีวิวไว้นะครับ แต่เป็นเหรียญพิมพ์เดียวกันคือเหรียญพิมพ์เล็ก นั่นคือเหรียญกลมเล็กนะครับ หลวงปู่แหวน มหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลปี สองสิบ นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ เอฟ ซี ชมใกล้ๆ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ คลุมจีวรครึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะได้ข้อความหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ เป็นตัวอักษรคล้ายๆภาษาเหนือนะครับ ภาษาล้านนา แล้วก็มีด้านบนห่วงเปิดและมีลายกนกอยู่คู่หนึ่งนะครับ พลิกไปชมด้านหลัง ด้านหลังนั้นนะครับ คมชัดเข้มขลังคือมีองค์พญาครุฑกลางปีกเฝ้าถุงเงินถุงทอง จารึกข้อความมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาล และมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่นะครับ งดงามเข้มขลังสุดนิยมมากๆสำหรับพระเครื่องรายการนี้และเป็นที่นิยมตลอดกาลนะครับ